เมนูนี้ชื่อว่าซุปหน่อไม้เผาใส่ถั่วดินคั่วหรือถั่วลิสงนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารอีสานที่คุณแม่เคยพาทำค่ะ อร่อยมากๆ อันดับแรกเราก็แกงหน่อไม้เอาไว้ก่อนนะคะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้เผา เผาแล้วก็เอามา ทำให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเคียน ให้มันเส้นเล็กๆ แล้วก็เอามาใส่น้ำยานางนำมาแกงแบบนี้ค่ะ วิธีการแกงมีอยู่ในคลิปก่อนที่แม่บ้านยุคไอทีได้พาทำแล้วนะคะ ใส่กลิ่นหอมๆ ด้วยใบแมงลักค่ะ อาหารอีสานขนาดแท้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของ การแนะนำวัตถุดิบที่ใช้นะคะ นี่คือทั้งหมดที่ใช้ในการทำพริกเราจะใช้เป็นพริกคั่วค่ะ มีถั่ว ลิสงคั่วเพิ่มความมันแล้วก็มีข้าวคั่วนี่ การทำซุปมีข้าวคั่วแน่นอนค่ะ แล้วก็ผักแต่งกลิ่นหอม ผงชูรสสำหรับท่านที่ทานได้ แล้วก็น้ำปลาร้าเอาไว้ปรุงรสถ้าไม่นัวนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านอย่างทีจะเขียนรายละเอียดบอกอยู่ใต้คลิปอีกทีนึงค่ะ เรามาดูวิธีการคั่วถั่วลิสงค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับความอร่อยในการทำ อาหารที่ใช้ถั่วลิสงในการปรุงรสนะคะ ต้องคั่วใหม่ๆ ทำใหม่ๆค่ะ ซื้อมา แล้วก็มาคั่วด้วยไฟ ปานกลาง พอใกล้จะสุกก็ใช้ไฟเบาค่ะ คั่วใส่เกลือนิดหน่อยได้แบบนี้ ขยำค่ะ เอาใส่ตะกร้าที่มี รูขนาดที่ เปลือกของถั่วหลุดได้ง่าย แล้วก็ ร่อนออกแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ถั่วใหม่ๆเลย เอามาโขลก ให้ค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็เตรียมเอาไว้ ข้อดีของการที่เราคั่วถั่วลิสงเองใหม่ๆ ก็ได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็ ปลอดจากเชื้อราจากถั่วด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคั่วพริก พริกใช้เป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงเขียวกับกระเทียม คั่วได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็นำมาโขลกค่ะ ความเผ็ดเอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ รสชาติเผ็ดนี่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ลดปริมาณลงค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมจนได้แล้วเราก็นำแกงหน่อไม้ที่เราตักเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน การโขลกคลุกเคล้านี่ก็ไม่ต้องโขลกแรงนะคะ เดี๋ยวน้ำแกงกระเด็น เอาแค่ ใช้สากบดบี้ให้มันเข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัวหรือผงชูรสลงไปครึ่งช้อนชา ข้าวคั่ว สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ ชัวกลิ่นหอมๆ ข้าวคั่วก็ต้องทำเองใหม่ๆด้วยนะคะ ถั่วลิสงคั่วป่น สามถึงห้า ช้อนโต๊ะ ใส่เยอะก็จะมันมาก รสชาติปรุงก็จะไปช่วยปรับลดความเผ็ดของพริกได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นสูตรพิเศษที่คุณแม่ของแม่บ้านยกทีพาทำมา ทานมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยชอบมากๆค่ะ อร่อย คนอีสานจะชอบประเภทอาหารที่ทำเป็นซุป ผักทุกอย่างทำเป็นซุปได้หมดค่ะ หน่อไม้นี่คนก็ชอบ เสร็จแล้วชิมรสชาติ รสมันจะออกเผ็ดไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเอาได้ ใส่แกงหน่อไม้ลงไปอีก แล้วก็เพิ่มถั่วลิสงลงไป เพิ่มความมัน ใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ปรุงรสนัวๆด้วยน้ำปลาร้าลงไปสักนิดนึงนะคะ เอาที่เราชิมแล้วถูกปาก คนชอบเค็มชอบจืดไม่เหมือนกันนะคะ ก็ใส่ลงไปเอากะให้พอดีค่ะ เอาโขลกคลุกเคล้าทุกอย่างจนเข้าเครื่องดีแล้ว ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการนำผักแต่งกลิ่นชูกลิ่นน้ำหอมมาใส่ลงไปค่ะ ก็เอาที่มีก็ได้นะคะ หอมแดง ต้นหอม ใบสะระแหน่ ต้นและใบสะระแหน่ซอย ใส่ลงไปค่ะ แต่งกลิ่นหอมๆ ยิ่งถ้ามีต้นผักแพรวนะคะ จะเข้ากันมากๆ แต่วันนี้หาไม่ได้ก็เลยเอาที่มีค่ะ การใช้ผักใส่ลงไปนี่ไม่ต้องไปใช้สากโขลกก็ได้นะคะ เพราะมันจะทำให้ผักช้ำ แล้วจะทำให้อาหารมันบูดเสียง่าย ใช้แค่ช้อนคลุกเคล้าแบบนี้ก็เข้ากันดีได้ง่ายแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้เผาใส่ถั่วดินคั่ว ถั่วดินถ้าภาคอื่นไม่ทราบนั่นก็คือถั่วลิสงค่ะ คนอีสานนิยมเรียกว่าถั่วดิน เสร็จพร้อมตักใส่ภาชนะเสิร์ฟค่ะ เมนูอาหารอีสานที่คุณแม่ของแม่บ้านโยธีท่านสอนมาค่ะ อร่อยแน่นอนเพื่อนๆลองทำดูนะคะ เมนูอาหารอีสานนิยมทำเป็นซุปค่ะ เอาผักแต่ละอย่างมาทำเป็นซุป ซุปไม่ใช่ซุปแบบฝรั่งนะคะ ซุปแบบที่ใส่เครื่องปรุงแบบนี้ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมาก ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ